มีนายกอบตท่านหนึ่งนะครับ ออกมาถามคำถามผมบอกว่า ห้าพวกเราที่เข้มแข็ง มาฝึกชรบหมู่บ้านละ15 คนได้ไหมพี่น้องไปเป็นผู้ชายนะครับที่พี่น้องที่เป็นเพศชายหรือผู้ชายเนี่ย อายุที่ต่ำกว่า40ไม่มีเลยครับที่มาฝึกชรบได้เนี่ยไม่มีใครที่ปลดจากยาเสพติด แล้วก็มาเป็นชรบเพื่อคุ้มครองพี่น้องประชาชนได้ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมนายพินันท์เผือกผ่องครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้พร้อมด้วยท่านปลัดจังหวัดนะครับท่านรักษาการนายอำเภอและก็ท่านผู้กำกับสภ.พรหมคีรีนะครับมาเยี่ยมพี่น้องหมู่ที่1บ้านเก้ากอตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรีครับซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่พี่น้องประชาชนทั้งหมู่บ้านร่วมใจกันครับต่อต้านยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นกำลังใจที่เข้มแข็งมากเพราะฉะนั้นในส่วนของการหนุนเสริมของรัฐเนี่ยนะครับในการที่จะชี้แนะแนวทางในการดำเนินการที่จะให้หมู่บ้านเนี่ยปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริงนะครับซึ่งเมื่อกี้ได้พูดคุยกันแล้วในฐานข้อมูลเนี่ยครับหมู่บ้านนี้เนื่องจากว่าเราต่อสู้กันมากว่า10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่การแพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยอยู่ในขั้นที่เรียกว่าเบาบางนะครับหรือไม่รุนแรงนะครับยังมีผู้ค้าอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีผู้เสพอยู่ไม่กี่คนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับการดำเนินการก็คงจะเป็น3ส่วนหลักๆส่วนแรกก็คือในส่วนของผู้เสพก็คงได้รับการรักษานะครับตามอาการในส่วนของผู้ค้าก็คงจะต้องมีการจับกุมปราบปรามนะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็คือในส่วนของการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนซึ่งที่นี่ก็จะมีการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยโดยการที่ชุมชนต้องรวมตัวกันนะครับในการที่จะต้องออกไปเคาะประตูบ้านนะครับหรือออกไปดำเนินการ สร้างความรู้ความเข้าใจความตระหนักให้กับทุกครอบครัวนะครับให้ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนั้นแล้วก็จะต้องมีการดำเนินการในส่วนของการสร้างอาชีพสร้างรายได้หรือสร้างกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับไม่อยู่ว่างแล้วก็มีอาชีพมีรายได้นะครับไม่ไปก่อให้เกิดความเดือดร้อน กับชุมชนหรือสังคมครับ เมื่อพี่น้องประชาชนมีใจตรงกันมีศรัทธานะครับที่จะป้องกันปราบปรามยาเสพติดนี่แล้วก็มารวมตัวกันเป็นจำนวนเป็นร้อยเนี่ยนะครับคือเป็นจำนวนส่วนใหญ่ของหมู่บ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องประชาชนมีความพร้อมด้านจิตใจมีความเข้มแข็งเป็นพลังแผ่นดินเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการดำเนินการต่างๆนะครับที่เป็นไปตามขั้นตอนเนี่ยนะครับต้องบรรลุเป้าหมายหรือบรรลุความสำเร็จอย่างแน่นอนก็อยากให้ตำบลหรือหมู่บ้านอื่นๆเนี่ยนะครับมีการรวมตัวหรือรวมใจกันแบบนี้นะครับถ้าพี่น้องรวมตัวรวมใจกันผมเชื่อว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ย ในทุกพื้นที่นะครับสำเร็จได้แล้วก็ชุมชนก็จะมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตลอดไปครับคือเราต้องมีฐานข้อมูลที่ถูกต้องก่อนนะครับว่าใครเป็นผู้เสพ นะครับเมื่อเรารู้ผู้เสพเนี่ยเราก็จะรู้อาการเมื่อรู้อาการก็ทางฝ่ายตำรวจนี่ก็ต้องสอบปากคำผู้เสพด้วยว่าใครเป็นผู้ค้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อมูลทั้งผู้เสพและผู้ค้าเมื่อได้ข้อมูลแล้วนะครับผู้เสพก็เข้าไปสู่กระบวนการบำบัดหรือกระบวนการรักษาตามอาการอย่างที่ผมบอกว่าแบ่งเป็น3กลุ่มถ้ากลุ่มที่เพิ่งเสพใหม่ก็เข้าค่ายบำบัด12วันนะครับถ้าติดแล้วนะครับยังไม่ถึงกับเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็เข้าเมตริกโปรแกรมแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับรักษาแล้วก็จะมีกองร้อยสจที่1เนี่ยรับมาพักฟื้นชั่วคราวเพื่อให้เป็นหลักประกันว่าคนเหล่านี้หายจริงนะครับอันนั้นคือในส่วนของผู้เสพส่วนผู้ค้าเนี่ยก็ต้องถูกปิดล้อมกวาดล้างตรวจค้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นก็ต้องมีมาตรการทางสังคมนะครับเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎระเบียบของหมู่บ้านนะครับที่ใครที่ครอบครัวไหนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะไม่ให้กู้เงินของหมู่บ้านนะครับหรือไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องในกิจกรรมของชุมชนต่างๆนะครับซึ่งเป็นการมาตรการทางสังคมในการที่จะบีบบังคับควบคู่กันไปครับคือในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของพรหมคีรีและในส่วนของเก้ากอเนี่ยผมได้คุยกับพันตำรวจเอกอภิชาติคชเวชผู้กำกับท่านบอกแม้แต่ผู้เสพนี่ก็ต้องมีการจับกุมครับมีการจับกุมแล้วก็ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเอาไปบำบัดรักษาตามอาการอย่างที่ผมกล่าวเพราะฉะนั้นทั้งผู้เสพและผู้ค้าทั้งสองส่วนเนี่ยจะต้องถูกจับกุมอย่างเด็ดขาดแล้วก็ทุกคนนะครับทุกคนครับการสืบสวนขยายผลนี่ก็เป็นเรื่องของฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจครับจริงๆแล้วถ้าดำเนินการจริงๆเนี่ยก็ได้ผลครับได้ผลในส่วนตรงนี้นะครับก็เพียงแต่สอบถามให้รู้ว่าซื้อมาจากใครเมื่อเราจับกุมผู้ค้าเนี่ยจากผู้ค้ารายย่อยก็จะขยายผลไปสู่ผู้ค้ารายใหญ่เมื่อไปถึงผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยก็จะขยายผลในเรื่องของการยึดทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นลำดับขั้นตอนอย่างนี้ครับชรบเนี่ยตอนนี้โครงการเนี่ยเสร็จแล้วคาดว่าน่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยนะครับผมว่าไม่เกินกลางเดือนธันวาครับ
ข่าวบันเทิงรายเวฟวันนี้ วัยรุ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะขับเวฟเครื่องแรงไม่อืด จุหนักไปกลับหัวหินยังเร่งขึ้น บรื้นบรื้นไปเลยค่ะ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด